สวัสดีครับท่านผู้ชมจากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้เชฟต่างแดนจะพาท่านผู้ชมมาชม สะพานลูเซิร์นนะครับ ซึ่งเป็นสะพานไม้เก่าแก่ของเมืองลูเซิร์นประเทศ Switzerland นะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว เชฟต่างแดนจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ว่าสะพานเหล็กของ สะพานไม้นะครับ ไม่ใช่สะพานเหล็กนะครับสะพานไม้ลูเซิร์นเนี่ย เขาสร้างมานานกันหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าสะพานเหล็กจะอยู่ถัดไปจากสะพานไม้ลูเซิร์นนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูนะครับ โปรดติดตามชมนะครับท่านผู้ชมครับ ครับความสวยงามของสะพานไม้ ของเมืองลูเซิร์นนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูนะครับว่าสะพานไม้ที่เก่าแก่ของเมืองลูเซิร์นนะครับ ประเทศ Switzerland เป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมโปรดติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมครับ สะพานไม้เมืองลูเซิร์นเป็นสะพานที่เก่าแก่ของ เมืองลูเซิร์นนะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวต่างๆก็จะมาเที่ยว นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีผู้ ท่องเที่ยวมาเยอะนะครับ ก็จะมีแต่ ประเทศที่ใกล้เคียง นะครับที่มาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ จะเงียบเหงานิดหน่อยนะครับ ช่วงโควิดก็ นักท่องเที่ยวหายไปเยอะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นสะพาน ใหญ่นะครับ ซึ่งข้ามระหว่าง ทะเลสาบ ลูเซิร์นนะครับ ทะเลสาบลูเซิร์นก็จะกั้นระหว่าง ระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ของลูเซิร์นนะครับ เมืองเก่าก็จะอยู่ด้านใน ทางฝั่งตรงข้ามกับสะพานไม้นู่นนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายมาโรนี่นะครับ หรือเกาลักนั่นเองนะครับ เขาก็จะตั้งขายกันอยู่ ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูสะพานข้างในนะครับ ว่าจะ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ตอนนี้ชมด้านนอกก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ข้างหลังก็ สะพานนะครับ ก็จะเป็นเขาปิราตุสนะครับ ตอนนี้ ก็มีหิมะตกปกคลุมนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า อากาศหนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาใกล้จะถึงสะพานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสะพานนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสะพานไม้ที่เก่าแก่นะครับ หลายร้อยปีน่าจะได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งเกิด ไฟไหม้นะครับ ก็ต้องมีการซ่อมแซมสะพาน ไปครั้งหนึ่งครับ ก็เลยต้อง มีครึ่งหนึ่งใหม่ครึ่งหนึ่งเก่านะครับท่านผู้ชมครับ ดูข้างหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ทางขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเขาเขียนว่า Rauchen verboten นะครับ ก็คือห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามสูบบุหรี่เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้มาครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ Rauchen นะครับ verboten คือเป็นการประกาศห้ามสูบบุหรี่ ท่านผู้ชมครับข้างบนก็จะมีรูปภาพ เก่านะครับ ที่ติดไว้ตาม จั่วของ นี่นะครับรูปภาพ จั่วของสะพานนะครับ ติดรูปภาพเก่าแก่ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับท่านผู้ชมครับปกติแล้ว สะพานนี้จะมีนักท่องเที่ยว เยอะมากนะครับ วันนี้เงียบเหงามากครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าพิษของโควิดนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยว หายไปจากเมือง ลูเซิร์นประเทศ Switzerland เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไม่มี นักท่องเที่ยวเลยนะครับท่านผู้ชม มาพาชมนะครับ เขาก็จะสร้างด้วยไม้นะฮะตรงนี้น่าจะเป็น ส่วนของ ใหม่แล้วนะครับฝั่งใหม่แล้วนะฮะ เพราะว่า ตอนที่โดนไฟไหม้ไปสมัยเมื่อ หลายสิบปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่มีรูปภาพติดแล้วครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาถึง ตรงที่มีรูปภาพแล้วฮะหลังจากนี้ไปน่าจะเป็น อ่า เก่าแล้วนะครับ ครับผมสภาพรอบนอกครับ วิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น โรงแรมร้านอาหาร ซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำนะครับ ดูสวยงามครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ดูภาพเก่าแก่สวยงามมากนะครับ น่าจะเป็นภาพที่สะท้อน หรือว่า เขียนภาพนะครับจากสมัยโบราณนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ดูแล้วเป็นภาพที่สวยงามนะฮะ เมื่อสะพานลูเซิร์นนี้ก็จะมีนะครับ ตรงกลางนี้นะครับ ออสอบถาม ผู้คนทางนี้นะครับก็บอกว่าสมัยก่อนเป็นที่ ขังนักโทษนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วครับ แต่ว่าไม่ให้ใครเข้าไป ชมได้เลยนะครับ ครับพิษโควิดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยทำให้ ร้าน ขายของซูวิเนียร์นะครับ ซึ่งจะเป็นของฝากของประเทศ Switzerland ของเมืองลูเซิร์นต้องปิดตัวลงนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ปิดตัวลงเรียบร้อย ตรงกลาง ของทะเลสาบตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเหล็กนะครับ ซึ่งเชื่อมโยงระหว่าง เมืองเก่าตรงนี้นะครับ ข้ามมาเมืองใหม่ฝั่งนี้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่ ผมได้พูดไปเมื่อกี้คือ ไฟไหม้ครับท่านผู้ชมครับยังเป็นร่องรอยของ ของไฟที่เผาผลาญสะพานไปนะครับ นี่ครับ แต่ก็นานแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายสิบปี ที่ ไฟไหม้สะพานนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะขึ้นมาบนสะพาน ทางรัฐบาลถึงห้ามสูบบุหรี่บนสะพานนะครับท่านผู้ชมครับ จากจุดที่สะพานที่โดนไฟไหม้ไปนะครับเราก็จะมาถึง ทางออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็น สิ้นสุดของสะพานลงอีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่งก็จะมี นี่ครับสำหรับ ผู้พิการนะฮะสามารถใช้ บันไดเลื่อนนะครับ ขึ้นสะพานได้นะครับ ก็ นะครับสำหรับผู้พิการนะฮะก็จะกด ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีตัวกด สำหรับ ผู้พิการที่จะขึ้นสะพานนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงปลายทางของสะพานแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ดูด้านข้างของสะพานนะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับสวยงามมากครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นไม้ที่ไม่มีใบไม้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับร่วงเสร็จเรียบร้อย ก็เข้าหนาวนะครับ สะพานไม้ลูเซิร์น ประเทศ Switzerland ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ